เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ PONDSTREETPLAY นะครับผมเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปนี้ ผมจะมาทำฟาร์ม guardian กันต่อนะครับผมก็หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ไปทำการขุดทรายมาเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางหมากจำพวก ล้อมรอบกรอบให้มันโดยที่ว่าทำห่างจาก เจ้าตัว Ocean Monument นี้ 2 บล็อกนะครับประมาณนี้แหละ แล้วก็วางกรอบล้อมรอบมันเลยนะครับ ก็ผมก็ได้มาให้คุณผู้ชมดูความคืบหน้าครับผมก็ผมจะทยอยทำไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับแล้วมันจะ ประมาณนี้นะครับผมผมก็ได้ขุดมาแล้วก็ขุดจำพวกทรายออกนิดนึงนะครับ แล้วจะเห็นได้ว่ามันเริ่มนะครับเห็นเจ้าตัวปราสาทแล้วนะครับผมก็จะเริ่มขุดไป จะเริ่มถมทีละนิดแล้วก็ขุดถมทีละนิดแล้วก็ขุดนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเจ้าตัว shulker box นะครับผมขี้เกียจนะครับเพราะว่ามันมีจำกัดนะครับผมมีไอ้สีม่วงครับคุณผู้ชมเป็น shulker box นะครับที่สามารถพกพาได้แล้วเนาะก็ผมขี้เกียจ ยังไงล่ะไปขุดทรายมาเพิ่มอีกนะครับแล้วก็ด้วยการที่ว่ามันมีจำกัดอยู่ด้วยกันทั้งหมด10 กล่องนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทยอยทีละนิดทีละหน่อยละกันนะครับขุดเป็นแถวเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้นะครับแล้วก็ถมทีละนิดแล้วก็ขุดถมทีละนิดแล้วก็ขุดเรื่อยๆนะครับประมาณนี้แหละก็ผมก็จะมาทำต่อเลยละกันนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับผมจะมา อัดวิดีโอนะครับความคืบหน้านั่นเองนะครับว่ามันถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้เนาะแล้วเราจะเอาถ้าสมมุติว่าเกิดตรงบริเวณตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันเสร็จแล้วเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะเริ่มทำการหาห้องสปองครับห้องฟองน้ำนะครับแล้วก็เอาน้ำภายในตัวปราสาทตรงเนี้ย Ocean Monument ตรงเนี้ยเอาออกทั้งหมดเลยนะครับโอเคแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความคืบหน้าในคลิปนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับประมาณนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผมผมก็เริ่มมาเล่น ได้สักครู่แล้วแหละนะครับแต่ก็มันเริ่มเบื่อแล้วทุกคนผมไม่มีอะไรจะทำนะครับก็เดี๋ยวทยอยไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่นนะครับผม ประมาณนี้แหละเนาะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็เสร็จไปเศษ1/3นะครับผม จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันเริ่มโอ้โห เริ่มมีกำลังใจเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับผมก็ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับก็ไม่มีปัญหานะทุกคนก็เดี๋ยวก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับก็มาถ่ายความคืบหน้าเฉยๆนะครับผม แล้วมันก็เราก็จะไปกันต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวผมว่าตรงในน้ำตรงนี้ผมว่าผมน่าจะ เอาไว้กันก่อนละกันเดี๋ยวผมน่าจะไปตรงข้างหลังตรง นี้ปะ ตรงนี้เดี๋ยว ข้างหน้าเว้นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวข้างหลัง ทำข้างหลังกันก่อนละกันนะครับผม เริ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งนะครับผม เอาละครับตอนนี้ก็ถมเสร็จสิ้นเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ดูสิโอ้โห นานมากเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็ไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวค่อยทยอยแบบขุดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวค่อยถางออกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไป mark จุดตรงนู้นก่อนแล้วกันนะครับว่ามันถึงตรงไหนนะก็เดี๋ยวเรากลับมากันอีกทีเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จเลยนะครับทั้ง1ด้าน2ด้าน3 4ทำให้หมดเลยนะครับแล้วก็เรามาดูกันนะครับว่ามันจะสวยสักแค่ไหนกันเชียวนะครับสำหรับOcean Monument นะครับปราสาทของเรานะครับผมจะทำให้เสร็จเลยนะเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งก็เสร็จกันเลยนะครับก็เดี๋ยวค่อยทยอยทำทีละนิดทีละหน่อยนะครับก็น่าจะเสร็จแล้วในเร็วๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะก็เดี๋ยวจะไปหา ห้องสปองด้วยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมขอทำให้เสร็จกันก่อนแล้วกันนะครับระหว่างนี้ก็ทำไปยาวๆแล้วกันละเนาะก็เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการขุดเสร็จสิ้นเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหหลังจากที่แบบว่าถมขุดถมขุดนะครับแล้วในตอนนี้ผมมันก็เสร็จสักทีนะครับโอ้โหนานมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาตามหาห้องสปองกันเลยดีกว่านะครับโอเคเริ่มจากตรงไหนดี ผมจะ เริ่มจากตรงกลางเลยแล้วกันนะครับผมโอ้โหบอกเลยอย่างนานนะครับก็เป็นอาทิตย์นะครับ 2-3 อาทิตย์น่าจะได้นะครับ ก็ดูจากสภาพก็รู้นะครับผม ตรงนี้ก็เดี๋ยวขุดสักนิดนึงแล้วกันนะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำ แป๊บนึงนะตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับมันเป็นห้องธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะขอขุดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาน้ำออกนะครับ ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะตามหาแบบขุดแถลกทะลวงเลยนะครับตรงนี้ไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวขอสปองสักนิดหนึ่งนะครับนี่ครับมันจะดูดซับน้ำนะครับผมจะตามหาไอ้ห้องที่มันมี ไอ้ตัวนี้นี่แหละนะครับโอเคปะตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวลงมาอีกสัก ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวลองขุดหาดูนะครับเผื่อจะเจออะไรนะครับผม โอเคเดี๋ยวขุดแหลกเลยนะครับตรงนี้เป็นห้องอะไรเอ่ย ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวตามหาเรื่อยๆนะครับถ้าเจอก็น่าจะเป็นอันโชคดีนะครับก็เดี๋ยว ตอนนี้ผมมีสถานะที่ว่าหายใจใต้น้ำได้นะครับ เดี๋ยวจะลองหากันดูดีๆนะครับเผื่อจะเจอนะครับผม แต่ผมว่าผมมองจากข้างนอกแล้วมันน่าจะไม่มีนะ เท่าที่ผมสำรวจนี่ไงสปองห้องสปองนะครับเจอแล้วนะครับผม เนี่ยผมต้องการห้องที่มันเป็นแบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราจะเอา ไอเนี้ยไปนรกนะครับเดี๋ยวเราจะวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับเราเจอแล้ว1ห้องนะครับเราขออีกสักห้องก็น่าจะดีนะครับผม
ตรงนี้ผมขอ ที่ยืนสักนิดนึงได้ปะ เดี๋ยวจะไปข้างบนนะครับเดี๋ยวไปเอา ที่เขาเรียกว่า โฮนะครับโฮก็คือที่พรวนดินทำพวกการเกษตรนะครับมันจะสามารถ เอาแบบขุดจำพวกสปองมาได้นะครับมันจะเร็วดีนะครับเมื่อกี้ผมก็ลืมเอามานะครับนี่ครับไอโฮชนิดนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ ใกล้มืดแล้วปะใกล้มืดแล้วไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมขอค่อยมานอนอีกทีแล้วกันนะครับ เราก็เจอแล้วหนึ่งห้องนะครับโอ้โหกว่าจะเจอนะครับห้องสปองนะครับไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอขุดตรงนี้ออกก่อนละกันนะครับ ห้องสปองมีอะไรไหมเอ่ย ผมว่าไม่น่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอ ถมไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเอาโฮนะครับเก็บมาเลยแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอ้โหเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราจะทำให้มันแห้งโดยการเอาไปวางในนรกนะครับก็น่าจะแห้งแล้วแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวใน EP หน้าในภายภาคหน้านะครับผมเดี๋ยวผมว่าผมจะทำตรงนี้ให้มันแบบขุดตรงนี้ให้มันแบบหมดซะก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปทำแบบฟาร์มจริงๆจังๆนะครับ ขอทำขุดให้หมดก่อนแล้วไม่น่ามีอะไรนะครับ ข้างบนนี้โอเคเก็บมาให้หมดนะครับสำคัญนะครับสปองนี้สำคัญนะครับหายากมากเลยนะครับ โอเคเอามาให้หมดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับตรงนี้มีอีกไหมเอ่ย โอเคตรงนี้ไม่น่ามีแล้วแหละขึ้นไปดูเลยแล้วกันนะครับโอเค ขุดขึ้นไปเลย แป๊บนึงนะ ต่อตัวขึ้นไปได้ปะ รู้สึกว่ามัน ได้ละโอเค ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วไม่น่าห่วงละเดี๋ยว เราไปดูตรงนู้นเผื่อจะมีนะครับ มันอยู่ซ่อนๆอยู่แถวๆนี้แหละนะครับตรงนี้มีปะน่าจะมีเนี่ย มีปะเอ่ยไม่มีครับผมโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวขุดกันอีกทีแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมน่าจะต้องไปทำ ที่ขุดดีๆนะครับเพราะว่าที่ขุดแต่ละอันมันก็ใกล้จะพังแล้วนะครับผม ตรงนี้ ไม่มีครับโอเคเดี๋ยวไปหาตรงอื่น ตรงนี้มีปะเอ่ย ผมจะขุดแหลกเลยนะครับผมเราจะไม่เก็บไว้นะครับ ตรงนี้มีปะไม่มีครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับ มันจะมีกี่ห้องเอ่ยเท่าที่ผมจำไม่ผิดน่าจะมี2ห้องนะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่มันจะสุ่มเอานะครับผม เจอเปล่าเจอเปล่า โอเคถ้าผมหาเสร็จก็น่าจะเสร็จนะครับโอเคปะ น่าจะไม่มีแล้วมั้ง มีอยู่ปะเอ่ยไม่มีแล้วแหละ มีปะมีปะมีปะ มีผมเถอะ มีไหมครับ มีเปล่ามีเปล่าไม่มีครับผมโอเคไม่เจอไม่เป็นไร ข้างล่างนี้ซิมีหรือเปล่า ถ้าเจออีกสักห้องก็น่าจะดีนะ ไม่น่ามีแล้วละ ขุดกันต่อไปครับผมหาห้องสปองนะครับ หวังว่าน่าจะเจอเร็วๆนี้นะครับผม หิว กินก่อนอยากงาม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 โอเค แล้วก็หากันต่อตอนนี้ผมได้มา34แล้วใช่ปะโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเยอะอยู่เยอะอยู่รักษามันไว้ให้ดีครับผม เดี๋ยวเราจะ ง่ายละง่ายต่อการทำงานแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาสปองเนี่ย มาดูดน้ำนะครับมาเอาน้ำออกให้หมดนะครับโดยการใช้สปองเป็นตัวซับนั่นเองนะครับ ห้องตรงนี้ก็ไม่น่ามีนะครับ ไม่น่ามีนะครับดูสิ ดูจากทรงแล้วไม่น่ามีนะครับ แค่น่าจะมีห้องเดียวนะครับผมโอเคเท่าที่ผมดูนะ มันไม่น่ามีแล้วแหละนะครับโอเคครับประมาณนี้ผมก็ได้ตามหาห้องสปองเสร็จสิ้นเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราได้สปองมาแบบว่าเยอะแยะมากมายครึ่งชุดเลยครึ่งชุดกว่าๆนะครับก็น่าจะ สะดวกสบายต่อการทำงานของผมแล้วนะครับเดี๋ยว EP หน้าผมขอ จัดการในส่วนของตรงนี้นะครับเอาวิหารตรงนี้ออกให้หมดเหลือแค่พื้นล่างๆนะครับแล้วก็จะขุดลึกลงไปนะครับให้ถึง bedrock เลยนะครับแล้วมันจะเป็นการทำฟาร์มที่มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับถ้าผมหายไปนานๆก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับโอเคปะเพราะว่าผม ไม่ใช่สิเพราะว่าผมมัวแต่ขุดนั่นแหละนะครับมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันแล้วเนาะถ้าผมแบบไม่ค่อยอัพคลิปแบบเอาชีวิตรอดคนเดียวนะครับก็ต้องขออภัยก็ดูเอาชีวิตรอดกับเพื่อนไปเพลินๆกันก่อนแล้วกันนะครับผมประมาณนี้แหละผมก็จะยังไม่ทิ้งคลิปนี้แมปนี้ไปไหนนะครับผมผมก็ยังจะเล่นแมปนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะแจกแมปในเร็วๆนี้นะครับผม ก็ฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับก็แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะนะครับโอเคปะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเจอห้องสปองเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่เอาไว้ต่อกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบายผมสวัสดีครับเสร็จสิ้นแล้วโอ้โหกว่าจะเสร็จนานมากเลยนะครับผม